เปิดตัวได้แป๊บเดียวกระแสก็เงียบกริบสำหรับกระบะอย่าง Changan Hunter K ห้าสิบ ที่มีการติดตั้งระบบ REEV เป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามก็ได้มีรุ่น Max ตามมา มาดูกันว่าเขาเพิ่มอะไรจากรุ่นเริ่มต้นกันบ้าง เริ่มกันที่แผ่นกันกระแทกใต้กันชนก่อน แน่นอนว่ารุ่นปกติวัสดุก็จะเป็นพลาสติก มารอบนี้ทำเป็นเหล็กเลย จึงสามารถป้องกันได้ดีกว่า และทำให้ตัวรถนั้นมันก็ดูแกร่งขึ้นได้อีก จุดต่อมาอยู่ที่บนหลังคาครับ เขาจัดแผงไฟหรือสปอตไลท์กันถึง สี่ ดวงเลยทีเดียว แน่นอนว่าเวลาลุยในทางมืดๆนั้น การมีไฟชุดนี้ก็ถือว่าสร้างประโยชน์ได้ไม่น้อยเลย แต่จะว่าไปแล้วของที่เพิ่มมานั้น มันก็เน้นลุยเป็นหลักมากๆเลย จริงหรือเปล่า ลองมาพิสูจน์กันต่อ จุดต่อมาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ตรงบริเวณหลังคา ก็จะจัดราวหลังคามาให้ แถมเป็นแบบยกจากตัวรถด้วย เป็นการเสริม character ให้ดูแกร่งขึ้นได้อีก ถึงแม้ว่าบางรุ่นนั้นก็จะใช้เป็นแบบแนบกับตัวรถ แต่แบบยกสูงนั้นมันดูลุยมากกว่า จริงไหมล่ะ มาดูที่กระบะหลังกันบ้าง แน่นอนว่าก็จะติด sport bar ที่ดูแปลกตา นั่นก็คือมีการตกแต่งด้วยเส้นสีเงิน ที่ทำบริเวณขอบคล้ายกับราวหลังคามากๆ อีกทั้งยังมีแถบสะท้อนแสงให้อีกต่างหาก และยังมีการเว้าให้กับไฟเบรกอีกด้วย ดูภาพรวมแล้วนี่มันดีไซน์ที่ทำให้ดูแกร่งขึ้นชัดๆ จริงๆนะเนี่ย แม้ตัวล้อจะเป็นอัลลอย สิบแปด นิ้ว สวมด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เหมือนกัน แต่ชนิดยางจะมาเป็นแบบ All Terrain ซึ่งมีข้อดีก็คือสามารถลุยได้มากสถานที่ เท่ากับว่ายางตัวนี้จะรองรับการขับขี่ได้หลากหลายขึ้น แน่นอนว่าการขึ้นบนกระบะท้ายส่วนใหญ่เขาจะปีนที่กันชนหลังกัน และถ้าเปิดกระบะอยู่จะทำยังไง รถรุ่นนี้ก็มีการแก้ปัญหาด้วยการติดตั้งบันไดบริเวณฝากระบะท้ายที่สามารถปีนได้ง่ายขึ้น ถ้านึกไม่ออกว่ามาในสไตล์ไหนก็คงประมาณลิตาล่ามั้งที่จะมีบันไดในตัวแบบนั้นเลย ส่องภายนอกไปเยอะเรามาดูภายในกันบ้าง แน่นอนว่าจะต้องมีการตกแต่งจากสีเบจเป็นสีส้ม ซึ่งจะทำให้ดูสะดุดตายิ่งขึ้น และดูเหมือนว่ากระบะที่ตกแต่งสีส้มเต็ม steam นั้นจะมีเพียงแค่รุ่นนี้เท่านั้น ขณะที่รุ่นอื่นอย่างมากก็มีแค่ลายตะเข็บ หรือเพียงแค่ลายเบาะ แต่อันนี้เขาให้มาทั้งแดชบอร์ดเลย โดยสอดคล้องกับลายไม้ที่จะมาเป็นแบบสไตล์เรียบหรู เท่ากับว่างานนี้การตกแต่งก็จะมีความหรูและแปลกตาได้อีก มาดูช่องเสียบ ยู เอส บี กันบ้าง ถึงแม้ว่าในสเปคจีนกับสเปคไทยตัวเริ่มต้นก็จะได้เป็นแบบ Type A กันทั่วหน้า แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะมีการอัปเกรดเป็น Type C ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่ง Type C นั้นจะสามารถเสียบได้สองด้าน และที่สำคัญชาร์จเร็วกว่าด้วย ถ้าเกิดอยากได้ก็อาจจะมีการอัปเกรดในภายหลัง แต่จะทำได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แน่นอนว่ารถรุ่นนี้จะเป็นแบบ REEV ที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่เป็นหลัก ซึ่งแบตเตอรี่นั้นก็จะเอามาใช้ไปยังอุปกรณ์ภายนอกได้ หรือที่เรียกกันว่า วี ทู แอล แต่สำหรับรุ่นท็อปจะมีการอัปเกรดจาก สามจุดสาม เป็น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ เรียกได้ว่าใช้ไฟได้เต็มที่ยิ่งกว่านั่นเอง แม้รถรุ่นนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน แต่สำหรับตัวท็อปก็จะมี Diff Lock มาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่ช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะทุกรุ่นจะมาเป็นแบบขุมพลัง REEV ที่มีแบตเตอรี่ความจุ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง แน่นอนว่าก็ต้องรองรับระบบ วี ทู แอล ชาร์จปกติได้ หกจุดหก กิโลวัตต์ และชาร์จไว สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ตัวมอเตอร์หน้าหลังจะมีกำลังรวม สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร วิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนเครื่องยนต์ที่ใช้ในการปั่นไฟเข้าระบบเท่านั้น นั่นก็คือเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ที่มีกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร แน่นอนว่าก็ต้องพ่วงเทอร์โบทำให้ปั่นไฟได้เร็วขึ้นนั่นเอง ด้วยราคาที่ต่างกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือการตกแต่งที่ดูลุยขึ้น ภายในมีการปรับดีไซน์ใหม่ ตลอดจน ยู เอส บี ที่เปลี่ยนมาเป็นแบบ Type C และความสามารถในการลุยที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นชัดเจน ส่วนใครสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมฉางอันทั่วประเทศ และรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร จะมาคุยกันในภายหลังครับ